แม่ครับพวกเรากลับมาแล้วครับ
อ้าวมาแล้วล่ะลูก แล้วทำไมวันนี้กลับช้าจังเลยอ่ะ
พอดีว่าวันนี้ที่บริษัทยุ่งมากเลยอะค่ะแม่ เราสองคนแทบไม่ได้พักกันเลย
วันนี้แม่ทำอะไรกินครับเนี่ย แม่ทำหมูแดงใช่ไหมครับ
ก็ใช่น่ะสิลูกทำไมดมกลิ่นนี่รู้เลยเหรอน็อตแกนี่มันจริงๆเลยนะไม่ว่าแม่จะทำอะไรให้กินแกแค่ได้กลิ่นแกก็รู้หมดแหละ แต่ว่าหมูอ่ะแม่เพิ่งจะลงหม้อนะลูกนะน่าจะครึ่งชั่วโมงถึงจะเสร็จอ่ะ
ก็พี่น็อตเนี่ยเขาชอบกินอาหารฝีมือแม่นี่คะก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะจำได้
ดีเลยครับแม่วันนี้ผมทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะงั้นผมขอไปนอนสัก2-3 ชั่วโมงก่อนนะครับ ตองถ้าทำเสร็จแล้วก็เรียกพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วต้องไปเรียกนะ
จ้ะ
แม่คะเดี๋ยวตองไปช่วยแม่นะคะ
อาหารยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย เอาตอง ตอง ทำไมตองมานอนอยู่ตรงเนี้ย
ตองเพลียๆค่ะตองเหนื่อยก็เลยมาพักสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ
โอ้ แล้วแม่พี่อะ
แม่ก็น่าจะทำอาหารอยู่ข้างล่างนะคะ งั้นเดี๋ยวตองไปดูแม่ก่อนค่ะ แม่ แม่คะแม่แม่คะ
ตอง
แม่
ตองเป็นไรอะตอง แม่ครับแม่
แม่คะแม่
แม่แม่ครับแม่แม่ตื่นสิครับแม่
พี่น็อตเรียกรถพยาบาลเลยค่ะ
เออ
แม่คะแม่แม่คะ
สวัสดีครับ นี่พวกคุณสองคนเป็นอะไรกับคนไข้ล่ะครับ
ผมเป็นลูกชายครับและนี่ก็ภรรยาของผมแล้วแม่ผมเป็นยังไงบ้างครับ
นี่ แม่ของคุณมาตรวจเมื่อ2 เดือนก่อน ผมก็แจ้งอาการเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมบอกกับคนไข้ว่าให้ไปแจ้งอาการให้ครอบครัวทราบ นี่พวกคุณไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยเหรอครับ
อะไรนะครับ2 เดือนที่แล้วเหรอ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ครับ
น็อตลูก แม่มีอะไรจะบอกแกน่ะ
เออ แป๊บนึงนะครับแม่ผมคุยงานอยู่
โอเคจ้ะ
แม่ครับ เมื่อกี้แม่จะคุยอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่ทราบว่าคนไข้เนี่ยมีโรคเกี่ยวกับกระเพาะหรือความดันสูงอะไรแบบนี้ไหมครับ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมนี่แย่จริงๆเลยอ่ะ ผมเป็นลูกชายแท้ๆแต่ผมกลับไม่รู้เลยว่าแม่ผมต้องเจ็บป่วยขนาดเนี้ย โอ้ย
พี่อย่าโทษตัวเองเลยนะคะ
ตอง แต่พี่เป็นลูกชายแท้ๆแต่พี่กลับไม่รู้เลยว่าแม่ต้องมาเจ็บป่วยอะไรแบบเนี้ย พี่ทำไงดีอะตองพี่ทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ทำยังไงดีอะ หมอครับ แม่ผมเป็นไงบ้างครับ
หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ พวกเราช่วยเหลือแม่คุณอย่างเต็มที่แล้วครับ
ไม่จริง ไม่จริงอะ แม่
น็อต หนูร้องไห้ทำไมลูก อย่าร้องนะ แม่อยากให้น็อตมีความสุขนะลูก
เป็นความผิดของผมเองผมไม่ดูแลแม่ให้ดีกว่านี้ แม่อย่าไปเลยนะ ผมยังไม่ได้ตอบแทนแม่เลย
โธ่เอ้ยเด็กโง่ แม่ไม่เคยโกรธเกลียดน็อตเลยนะ ไม่มีวันไหนที่แม่ไม่รักหนูเลยนะลูก แค่แม่เห็นพวกแกสองคนรักกันดูแลกัน แม่ก็มีความสุขแล้ว
แม่ ถ้าแม่ไม่อยู่ ผมจะอยู่ยังไงอะ
จำคำแม่ไว้นะลูก แม่จะรักพวกแกสองคนไปตลอดเลยนะ
แม่ แม่ แม่
พี่น็อตคะ พี่น็อต พี่น็อตตื่นได้แล้วค่ะพี่น็อต
ตอง แม่พี่อยู่ไหนอะตอง
แม่ก็ทำอาหารอยู่ข้างล่างอะสิคะ
โอ้ย เมื่อกี้พี่ฝันร้าย พี่ฝันว่าแม่พี่ตายอะตอง
ก็แค่ฝันนะคะ ไม่มีอะไรหรอกนะคะอย่าคิดมาก
ตองแต่ในฝันนะหมอถามพี่ว่าแม่ป่วยเป็นอะไรบ้าง พี่กลับตอบอะไรไม่ได้เลยอะ
ตองน็อตแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะลูกลงมากินเร็ว
แม่
ไปค่ะ ไปทานข้าวกับแม่กันดีกว่า
แม่ครับแม่
แม่ครับแม่ แม่ครับแม่ อ๋อ น็อตเป็นไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรนะคะ มันก็แค่ฝันร้าย
ไม่เป็นไรลูก
บางทีความฝันก็อาจเป็นลางบอกเหตุที่คอยย้ำเตือนให้เราดูแลพ่อแม่ให้ดี